สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้น้านุชวนเที่ยวพามาดูพัฒนาการของสวนนะครับ คราวที่แล้วนะครับ ได้นำแมคโครเล็กนะครับ มาทำการขุดร่องสวนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 1 สัปดาห์แล้วนะครับ สวนได้รับการพัฒนาเป็นอย่างไรนะครับ ร่องสวนที่ขุดหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้พาทุกท่านไปชมพัฒนาการสวนจากการขุดร่องสวนครับ พูดถึงการพัฒนาร่องสวนนะครับ ตอนนี้แมคโครก็ทำการขุดนะครับ ร่องสวนเนี่ย ยาวไปถึงเกือบครึ่งหนึ่งของสวนแล้วนะครับ ประมาณนู้นเลยนะครับ ได้ยินเสียงแมคโครอยู่ตรงนู้นนะครับ ในด้านของการขุดร่องสวนตอนนี้ก็ทั้งกว้างแล้วก็ลึกดีมากนะครับ โดยการขุดเนี่ยเขาก็จะขุดปีกตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เว้นตรงกลางไว้ โดยเอาดินเนี่ยไปถมโคนนะครับ ที่อยู่ในโคนมะพร้าวเนี่ยนะครับ แล้วก็เว้นร่องไว้หน่อยหนึ่งเพื่อที่เราเนี่ย จะได้รดน้ำแล้วมันก็จะไปอยู่ตรงกลางร่องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้สวนก็มีพัฒนาการในเรื่องของการทำให้มันเรียบร้อยขึ้นดูดีขึ้นนะครับมะพร้าวก็ ติดดีนะครับช่วงนี้แล้วก็ ที่สำคัญคือ เริ่มจะ ได้น้ำได้เนื้อนะครับ ในเรื่องของดินแล้วก็เลนทำให้มะพร้าวเนี่ยสดชื่นขึ้นมาอย่างทันตาเห็นเลย นะครับ ในส่วนของระดับน้ำภายนอกตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับนี้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำตรงนี้ ก็จะเข้าสวนตรงนี้ทันทีนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็มีการขุด ยาวไปเป็นร่องนะครับ อยู่ทางด้านหลังนู้นคราวที่แล้วนานุก็ มาจับปลาไปนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควร นะครับ นี่ครับลักษณะการขุดร่อง ตอนนี้ด้านหลังส่วนตรงนี้ก็ <laughs> เข้าตำรา เริ่มจะรกเล็กน้อย เดี๋ยวค่อยมาจัดการ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าด้านหลังนี่ก็ จากเดิมที่รกๆนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาแล้ว อย่างดี นะครับ พี่แมคโครก็ดีมากนะครับ เอาดินเนี่ยมาถมโคนมะพร้าวให้ทุกต้นเลย นะครับ แล้วก็เว้นที่ไปคราวที่แล้วนี่ จำได้ไหมที่นานุบอกว่าตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการทำคันดินล้อม เนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ย น้ำท่วมสวน นะครับ น้ำท่วมสวนเลยทีเดียว เอาละตรงนี้ก็ ต้องยอมเสียในส่วนของกล้วยไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย ได้ทำคันดินล้อมคันตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็มีรอยเสียมนะครับ เพราะว่า ได้จัดการ ทำให้มัน หมุนขึ้นไปแบบนี้โอ้นี่ครับลักษณะร่องสวนครับนี่ก็จะเห็นเป็นแนวตรงดิ่งอย่างนี้เลย นะครับวันนี้ต้องโดนมูซาชิแล้วล่ะนานุเตรียมคันเบ็ดมาด้วยวันนี้ นี่ครับในส่วนมะพร้าวก็ออกดี นะครับในส่วนของมะม่วงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคราวที่แล้วนี่พูดไปแล้ว โอ้โห วันนี้ อีกไม่เกินสัปดาห์2สัปดาห์ก็คงจะ สุกสวยเลยนะครับด้านหลังตอนนี้ก็ เริ่มจะแห้งนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วนะครับ นานุคงเดินได้แค่นี้นะครับเพราะว่าตรงนู้นก็ยังเละอยู่ นะครับแต่อยากให้มาเห็นเรื่องของพัฒนาการสวนว่า ตอนนี้ด้านหน้าด้านหลังก็ได้รับการพัฒนาไปแล้วนะครับนี่ ครับ นู่นตอนนี้รถแมคโครอยู่ตรงนู้น เอาละ อันนี้ให้มาดูร่องสวนก่อนนะครับก็ใกล้จะถึงของนานุแล้วนะครับตรงนู้นอีก2ร่องก็ถึงแล้ว นะครับ เอาละสู้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสวนกัน จากหลังสวนนะครับคราวนี้เรามาดูในสวนหน้าสวนกันบ้างนะครับ นี่ หน้าสวนก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูงนะครับ ที่นานุชอบเดินถ่ายนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขาปั้นคันดินขึ้นมา ใหญ่เลยนะครับแต่ว่าน้ำยังไม่ได้อัดเข้ามานะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะลำบากพี่แมคโครในเรื่องของการขุด นี่ครับก็จะได้เห็นพัฒนาการของสวนนะครับว่าตอนนี้ ได้มาถึงจุดที่ พัฒนาอย่างเต็มที่แล้วนะครับเป็นรูปเป็นร่างสวยงาม นะครับนี่นะ จากเดิมที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า จากสวนรกๆเดี๋ยวก็จะได้รับการพัฒนาไป ถ้านับตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้ว1ร่อง2ร่อง3ร่อง4ร่อง5ร่อง6ร่อง7ร่อง นะครับ7ร่องเต็ม ตอนนี้ขึ้นร่องที่8นะครับขึ้นร่องที่8ตรงนี้ นะครับนี่พี่แมคโครก็กำลังจ้วงเลย นะครับ ร่องที่8นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบแมคโครเดินตาม ครับ อย่างที่บอกก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องของต้นหญ้าต้นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่แมคโครก็จะ จัดการปาดต้นหญ้าเนี่ยแล้วก็ ทำการลูบ ไล้จนเนียนเลยแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ เอาละ นะครับจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นของเฮียนัทตรงนี้ อีกหนึ่งร่อง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งร่องนะครับแล้วก็จะมาถึง จุดของนานุก็คือสัญลักษณ์ต้นมะขามตรงนี้ นะครับของนานุก็คาดว่าไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้ก็ จะได้ ทำการขุดนะครับก็จะเห็นได้ว่า รกเหมือนเดิมตามสไตล์นานุ นะครับเนี่ยรกเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการ ตัดต้นพวกประเภทต้นปรือต้นอะไรบ้างไม่ใช่ต้นปรือต้นหมึกต้นอะไรไปนิดหน่อยนะครับเท่าที่จะทำได้ จะเห็นได้ว่าพอพ้นจากการฉีดยานี่ก็ สวนก็จะกลับมารกเหมือนเดิมทันที นะครับ แม้ว่าเราจะ ทำนุบำรุงดีอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเปลืองค่ายาในการฉีดยาซะมากกว่า นี่ครับ ในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ ขุดหมดเลย ครับ นะครับ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนผู้เช่านะครับ สำหรับแผนการก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ จะทำการขุดร่องนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นทางน้ำขึ้นลง นะครับ ตรงนี้ ก็ทำเป็นขุดร่องน้ำ เอาไว้วิทน้ำครับ ตรงนี้ เวลาที่เอารถมาก็จะได้ ลงเลย สัญลักษณ์ก็ตรงนี้ก็จะมีศาลพระภูมิแล้วก็ต้นมะม่วงซึ่งเคย จัดการไปแล้วนะครับ เนี่ยโอ้โหนี่ก็กลับมารกเหมือนเดิม จุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องได้รับการพัฒนาอีกช่วงหนึ่ง ครับเดี๋ยวรอแมคโครมาถึงก่อน ในส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ จะต้องทำการยกปีกขึ้นมาทั้งแถบ นะครับ แล้วก็ ให้พี่แมคโครเขาเคลียร์เพราะว่าเราเองก็ไม่ไหวนะครับ ในเรื่องของ วัชพืชอาจจะวันนี้อาจจะถากในส่วนที่พอทำได้ เพื่อให้แมคโครเนี่ยได้ทำงานง่ายขึ้นโดยเฉพาะ ไอ้พวกต้นกระถินต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะ เอามีดมาฟันมาตัด เท่าที่จะทำได้นะครับ ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ไหนๆมาแล้วนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นด้านคลองซึ่งก็ รกพอสมควร เดี๋ยวอนาคตตรงนี้ก็จะถมดิน ทำเป็นทางเข้ามานะครับ ให้รถสามารถวิ่งได้ ตอนนี้ที่ยังติดอยู่ก็คือท่อเหล็กท่อนี้ครับ มันเป็นท่อน้ำเนี่ยครับท่อเหล็กท่อน้ำ จึงทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำการขุดหรือถมได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นท่อประปา วิ่งเข้าบ้านคน สัญญาเช่าก็อีกปีหนึ่ง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องมานั่งคิดอีกทีว่า จะถมทับเลยหรือว่าจะยกลอยขึ้น คือพูดง่ายๆว่า บริหารจัดการเจ้าท่อนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถมค่อยทับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนบ้านผู้เช่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะทำการเบิกขุด ทำร่องต่อมาจนใกล้ๆกับบ้าน นะครับ ก็คือให้เขาถมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปาด นะครับ ปาดใกล้ตัวบ้านไป นะครับ ตรงนี้ก็จะถมใกล้ตัวบ้านมากขึ้น แล้วก็ขุดร่องยาวมามากขึ้น นะครับ อนาคตต้นมะม่วงต้นนี้ก็คงจะ ต้องตัด เท่าที่จะตัดได้ นะครับ เอาละ ผู้เช่าวันนี้ก็ไม่อยู่นะครับ รู้สึกจะไปซื้อมะละกอที่พิจิตร นะครับนี่อันนี้ก็ต้นมะม่วงต้นใหญ่ แต่ปัญหาของมันคือสายไฟ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องพัฒนาตรงนี้ไป แล้วก็ต้นนี้ตัดแน่นอนนะครับ ตัดแน่นอนก็คือต้นสะเดาใหญ่ นะครับ อาจจะค่อยๆตัดไป แล้วก็ตรงนี้ อาจจะต้องขุด นะครับ ขุดแล้วก็ถมชนคัน นะครับ แล้วก็ต้นไผ่ต้นอะไรนี้อาจจะเคลียร์ไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตีกรอบบ้านให้เล็กลง เพื่อที่เราจะได้ทำสวน ในส่วนของร่อง ยาวขึ้นนะครับอันนี้เป็นแพลนนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่แมคโครยังไม่ว่าง ในเรื่องของการมาดูงานของเรา นะครับกอไผ่กอนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง จะอยู่หรือจะไป แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์ โดยการตัดออก นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำคัน ตรงยาวตรงนี้มาเลยนะครับ ตรงยาวเชื่อมกับคันนี้มา แล้วก็จะได้ไปหักตรงนู้นแทน โอ้โห แผนการเยอะแยะนะครับ ตังมีหรือเปล่า <laughs> เอาครับ สู้ๆครับทุกคน จากจุดกอไผ่ที่น้านุยืนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เดินเลาะมาทางหลังสวนตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น มีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ จะเห็นเป็นแนวคันดินนะครับ ที่น้านุชอบเดินมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวคันดิน เดี๋ยวจะทำตรงไปนู่นเลย นะครับ ก็จะได้พื้นที่หลังสวนแล้วก็เดินมาตรงนี้ นะครับ พอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ต้นมะม่วงคราวที่แล้วนะครับ ที่พามาชมนี่ติดดีมาก เต็มไปหมดเลยครับนี่ <laughs> สุดยอด เอาละ นี่แตกร่วงนี่ ครับ ดูลูกไหม เลอะเลย นะครับ แล้วก็ต้นนี้ต้นที่ช่วยชีวิตไว้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของมะพร้าว แล้วก็จุดที่เรามาจับปลาคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดการไอ้ต้นนี้ด้วย นะครับ ไม่รู้จะมีแรงหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องเอาละครับ ได้เวลาแล้ว นะครับ นี่ ครับ ในส่วนของน้านุก็จากจุดนี้นะครับ ต้นมะม่วง ต้นนี้นะครับ ก็ได้มาทำการตัดแต่งไว้สวย จากจุดนี้ก็จะเป็นของน้านุแล้วนะครับ ก็จะยาวไปนู่นรอพี่แมคโคร นะครับ คราวที่แล้วก็มาจับปลาตรงนี้ไปได้เยอะพอสมควร นะครับ แล้วก็ ตอนนี้พี่แมคโครก็มาถึงจุดนี้แล้ว นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ 2 ร่อง 1 และ 2 ก็จะถึง จุดของเราแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ โอ้โห มะพร้าวสวยมาก นั่นครับพี่แมคโครกำลัง เคลื่อนตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราใช้แบบสะพานเดินนะครับ นี่ นะครับพี่แมคโครก็จะ ยกสะพานไปทีละอันแล้วก็ทำการขุด นะครับ แต่งร่องไปเรื่อยนะครับแล้วก็ใกล้จะสุดแล้วครับ นะครับส่วนบรรดาต้นหญ้าต้นอะไรนี่ก็จะเห็นได้ว่าพี่แมคโครก็ทำการ เคลียร์ให้เรียบร้อยฝีมือครับดูแล้วงานสวย นะครับเนี่ยงานสวยเลย นะครับ อย่างที่บอกครับการทำมะพร้าวก็ต้องใช้ทุนพอสมควรนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วก็อีกนานครับ กว่าที่จะ คันลบ นะครับนี่เขาก็จ้วงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำ ดินเหล่านี้ก็จะร่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาละ สุดยอดครับ จากพี่แมคโครนะครับมาดูในส่วนของมะพร้าวกันบ้างนะครับนี่มะพร้าวตอนนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับหลายท่านตอนนี้ก็ เริ่มเห็นผลผลิตนะครับพร้อมกับราคาที่ เริ่มจะดิ่งลงนะครับจาก 40 30 20 จนตอนนี้เหลือ 10 กว่าบาทแล้วนะครับ ลักษณะมะพร้าวก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีตั้งแต่หลายไซส์หลายขนาดนะครับ ถ้าจัมโบ้ก็ได้ราคาดีถ้าเล็กหน่อยก็จะถูกนับควบนับอะไรต่างๆไปก็ ทำใจนะครับขึ้นอยู่กับการบำรุงและก็สภาพอากาศด้วยในส่วนอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือว่าการแตกดอกติดจั่นเนี่ยนะครับก็ ดีพอสมควรนะครับดีพอสมควร เอาละส่วนที่เหลือก็ รอการเติบโตนะครับอีกไม่เกินปีหนึ่งอ่ะเพราะว่าหลายต้นตอนนี้ก็เห็นติดจั่นแล้วนะครับโดยเฉพาะ2ร่องนี้ที่ปลูกก่อน แล้วก็ได้รับการบำรุงก่อนนะครับ เอาละ ส่วนด้านนี้รอไปอีกปีครึ่งถึง2ปีครับ สู้ๆครับในส่วนของริมถนนนะครับนานุก็ให้พี่แมคโครเนี่ยตักทำคันดินเพราะว่าคันเดิมเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เราขุดเนี่ยนะครับก็ทำให้ดินเนี่ย มันไปเสมอกับ ถนนนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรารดน้ำหรือว่าเวลาฝนตกเนี่ย น้ำก็จะได้ขังริมนอกแล้วก็ทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ย เติบโตขึ้นได้นะครับแต่ในส่วนต้นเล็กก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอดินถมเข้าไปเนี่ย พอเรารดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะเบ่งดินแล้วก็โตขึ้นเองนะครับ ลักษณะแมคโครก็อย่างที่บอกครับเดินสะพานเขาก็จะตักไปเรื่อยนะครับแล้วก็ถอยหลังตามร่องไป ในส่วนผลงานการตกปลานะครับ วันนี้ก็ได้มา2หน่วยครับผมนี่ไซส์กำลังสวยเลย นะครับ ขณะที่เขาตก ตักล่องเราก็ตกปลาไปก็พอได้กินครับ ไซส์ปลาเค็ม ในส่วนพัฒนาการของสวนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าตอนนี้ ในส่วนของสวนก็พัฒนาไปเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องของการพัฒนายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ กับน้านุชวนเที่ยวกับพัฒนาสวนน้านุฟาร์ม